สวัสดีครับ กราบสวัสดีแฟนบอลชาวไทยและคอลูกหนังทั่วราชอาณาจักร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Goal.AI Podcast The Midweek Masterclass รายการเดียวที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปในสมรภูมิลูกหนังประจำกลางสัปดาห์ ด้วยพลังการวิเคราะห์จาก AI ผสานกับมุมมองแบบเซียนที่รู้ลึก รู้จริง และแม่นยำที่สุด แต่ก่อนจะไปลุยภารกิจคืนวันพฤหัสบดี ผมขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเช็คบิลผลงานของ Goal.AI จาก 2 คืนที่ผ่านมากันหน่อยครับ มีทั้งกำไรเนื้อเนื้อและบทเรียนราคาแพง มาดูกันครับ เริ่มจากวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม เริ่มที่คู่แรกคริสตัลพาเลสเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เราชี้เป้าไปที่เรือใบสีฟ้า มาตามนัดครับ บุกถล่มชนะขาด 3 ประตูต่อ 0 ราคาต่อกินเต็มสบายใจ ส่วนใครที่พ่วงสกอร์สูงไปด้วย ก็ยังได้กินครึ่ง ถือว่าเปิดหัวได้สวยครับ คู่ต่อมาไฟรเบิร์กเจอดอร์ทมุนด์เราให้ต่อทีมเยือนและสกอร์สูง 2.5 ผลจบที่เสมอ 1 ประตูต่อ 1 ไม่มาตามนัดทั้งคู่ครับ แต่ยังถือว่าโชคดีในความโชคร้าย เพราะดอร์ทมุนด์ต่อแค่ปอปอหรือ 0.25 ทำให้เราเสียแค่ครึ่งเดียว ส่วนสกอร์สูงน่าเสียดายครับ ขาดอีกเม็ดเดียวเท่านั้น ขยับมาที่เจนัวเจออินเตอร์มิลาน คู่นี้เราให้ต่ออินเตอร์และสกอร์สูง ผลจบที่อินเตอร์บุกชนะ 2 ประตูต่อ 1 เข้าวินทั้ง 2 ทาง แม้ราคาต่อ 0.75 จะได้กินครึ่ง แต่สกอร์สูงบอกเลยว่ากินเต็มครับผม ส่วนอูดิเนเซ่เจอนาโปลี คู่นี้ต้องบอกว่าเจ็บจี๊ดครับ เรามั่นใจในนาโปลีมากๆ แต่พลิกล็อกแพ้เจ้าบ้านไป 0 ประตูต่อ 1พาป่าคว่ำกันไปสำหรับคู่นี้ต้องขออภัยด้วยครับ ปิดท้ายที่อาลาเวสเจอเรอัลมาดริด ผลจบที่ราชันชุดขาวบุกชนะ 2 ประตูต่อ 1 คู่นี้เราให้ต่อและสูงมาตามโพยเป๊ะๆครับ ราคาต่อ 0.75 ได้กินครึ่ง ส่วนใครกดสกอร์สูง กินเต็มรับทรัพย์ส่งท้ายคืนวันอาทิตย์ครับ ต่อด้วยวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม Monday Night เริ่มที่คู่แรกเฟเนบาเช่เจอคอนยาสปอร์ คู่นี้เราชี้เป้าไปที่เจ้าบ้านและสกอร์สูง ผลจบที่เฟเนถล่มเละ 4 ประตูต่อ 0 เรียกว่ากินเต็มทั้งราคาต่อและสกอร์สูง รับทรัพย์กันตั้งแต่หัวค่ำครับ คู่ต่อมาบราก้าเจอซานตาคลาร่า ผลจบที่บราก้าเฉือนชนะ 1 ประตูต่อ 0 คู่นี้สกอร์สูงไม่มาตามนัดครับ แต่ยังดีที่ราคาต่อเรายกกันไป ถือว่าเสมอตัวไม่เจ็บตัวครับ ขยับมาที่ AS โรม่าเจอโคโม คู่นี้แม่นเป๊ะครับ เราให้ต่อโรม่าและสกอร์ต่ำ ผลจบที่ 1 ประตูต่อ 0 เข้าวินทั้งสองทาง กินเต็มสบายใจ รับทรัพย์กันไปครับสำหรับคู่นี้ ส่วน FC ปอโตเจอเอสเตรล่าอามาโดราผลจบที่ปอโตชนะ 3 ประตูต่อ 1 คู่นี้เราให้ต่อและสูงเข้าวินทั้งคู่ครับ ราคาต่อ 1.75 ได้กินครึ่ง ส่วนใครกดสกอร์สูง 3 บอกเลยว่ากินเต็มครับผม ปิดท้ายที่คู่เดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอบอร์นมัธจบสกอร์มโหฬาร 4 ประตูต่อ 4 คู่นี้ราคาต่อแมนยูทำเอาผิดหวังครับ แต่สำหรับสกอร์สูงโอเวอร์บอกเลยว่ากินเต็มแบบจุกๆ ยิ่งใครเป็นสายย้ำสายบอลสด คู่นี้บวกกันรัวๆครับ สรุปภาพรวมคือเราทำกำไรได้ต่อเนื่องครับ แต่วันนี้เราจะไม่หยุดแค่นั้น มาลุยแก้ตัวและโกยกำไรคืนกันในศึกวันพฤหัสบดีต่อเลยครับ ตัดภาพมาที่วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคม 2025 เรามี 5 คู่เดือดจากบอลถ้วยยุโรป และบอลถ้วยในประเทศรออยู่ เตรียมกาแฟแก้วโปรด ปรับเบาะเอนหลัง แล้วมาฟังการผ่าตัดฟอร์มการเล่นทั้ง 10 ทีม ให้เห็นไส้ในกันไปเลยทีเดียวครับ เรามาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในศึกตุรกีคัพ จะเป็นการเจอกันระหว่างกาลาตาซาราย เปิดบ้านรับการมาเยือนของอิสตันบูลบูยุกเช เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ณ สนามแรมส์พาร์ค เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis คู่นี้ข้อมูลเชิงลึกชี้ชัดว่าเป็น One Way Traffic ครับ กาลาตาซารายเจ้าบ้านจ่าฝูงลีกสูงสุด ค่า XG ในบ้านสูงถึง 2.45 ประตูต่อนัด หมายความว่าพวกเขาสร้างโอกาสจ่อๆได้เยอะมาก แม้จะ rotation แต่ตัวสำรองอย่างบาริสแอลแปร์มีความเร็วจัดจ้าน และสถิติการเล่นในบ้าน ชนะ 9 จาก 10 นัดหลังสุด บุยุกเช ทีมเยือน ทีมอันดับ 8 ที่มีปัญหาใหญ่คือการสร้างสรรค์เกม ค่า XG นอกบ้านต่ำเตี้ยเรี่ยดินแค่ 0.82 เท่านั้น แถมสถิติ H to H เจอกัน 6 นัดหลัง กาลาตาชนะไป 5 นัด ยิงรวม 14 ประตู กระดานแท็กติก โอคานบูรุกจะใช้แผน Counter Pressing สูง ทันทีที่เสียบอล บีบให้กองหลังบูยุกเชที่ออกบอลไม่แม่น หรือ Pass Accuracy ต่ำกว่า 75%เตะสาดโด่งทิ้ง แล้วเก็บตกมาบุกใหม่ บูยุกเชจะมาแผน low block 5-4-1 แต่ด้วยความที่วิงแบ็กเจ้าบ้านเติมเกมดุมาก จะทำให้เกิดสถานการณ์ 2 รุม 1 ที่ริมเส้นตลอดเวลา และนั่นคือจุดตายครับ ฟันธงและชี้เป้า ทัศนะกาลาตาซารายเปิดบ้านทุบนิ่มๆ สกอร์ที่คาด กาลาตาซารายเปิดบ้านชนะอิสตันบูลบูยุกเชไปด้วย ผลสกอร์ 3 ประตูต่อ 0 หรือ 3 ประตูต่อ 1 ทีเด็ดเสริมโอเวอร์ 2.5 กาลาตายิงคนเดียวก็เกินแล้วครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 ในศึกโกปาเดลเรสเปน จะเป็นการเจอกันระหว่างโอเรนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบา เวลาตี 2ตรง ณ สนามเอสตาดิโอเดโอกูโต เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis คู่นี้โอเรนเซ่เจ้าบ้าน ทีมดิวิชั่น 3 ที่สร้างปาฏิหาริย์ล้มกิโรนาแต่ดูสถิติให้ดีครับ นัดนั้นพวกเขาโดนยิงไป 18 ครั้ง แต่รอดมาได้เพราะโชคช่วย เกมรับเสียประตูเฉลี่ย 2.5 ลูกใน 2 นัดหลังสุด บ่งบอกว่าหลังรั่ว แอตเลติกบิลเบาทีมเยือน ราชาบอลถ้วย แชมป์ 24 สมัย เออร์เนสโต วัลเวเดให้ความสำคัญกับถ้วยนี้มาก สถิติการเจอทีมดิวิชั่นต่ำกว่า 5 ปีหลังสุด บิลเบาผ่านเข้ารอบ 100%และยิงเฉลี่ย 2 ประตูขึ้นไป กระดานแท็กติก บิลเบาจะใช้ verticality หรือการเล่นแนวลึก โจมตีด้วยความเร็วของพี่น้องวิลเลียมส์หรือตัวแทน โอเรนเซ่จะพยายามเปิดแลก ซึ่งเป็นการเข้าทางปืนของบิลเบาที่ถนัดเกม transition หรือการเปลี่ยนรับเป็นรุกที่สุดในสเปน พื้นที่หลังไลน์กองหลังเจ้าบ้านจะกลายเป็นทุ่งสังหารครับ ฟันธงและชี้เป้า ทัศนะแอตเลติกบิลเบาบุกมาชนะแน่ สกอร์ที่คาดแอตเลติกบิลเบาชนะโอเรนเซ่ไปด้วย ผลสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 หรือ 2 ประตูต่อ 1 ทีเด็ดเสริมโอเวอร์ 2.5 เจ้าบ้านกล้าแลกบิลเบาหน้าคม ยิงกันยับ ข้ามมาที่คู่ที่ 3 ในศึกโกปาเดลเรสเปน จะเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมูเซีย เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลเบติส เวลาตี 2ตรง ณ สนามเอสตาดิโอเอนริเกโรกา เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis เรอัลมูเซียเจ้าบ้าน ทีมหัวตารางดิวิชั่น 3 ที่ฟอร์มดี แต่สถิติการเจอทีมจากลีกสูงสุด แพ้รวด 4 ครั้งหลังสุด โดยยิงคืนไม่ได้เลย เรอัลเบติสทีมเยือน สถิตินี้ต้องจดครับ เบติสไร้พ่ายนอกบ้านมา 13 นัดติดต่อกันในทุกรายการ เปเลกรินีวางแท็กติกเกมนอกบ้านได้เคี่ยวลากดิน ค่า possession หรือการครองบอลเฉลี่ย 58%ในเกมเจอทีมเล็ก แสดงให้เห็นว่าพวกเขาคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ กระดานแท็กติก มูเซียจะใช้ลูกหนักหรือ Physical Play เข้าข่ม แต่เบติสจะแก้ด้วย Technical Control ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเอาตัวรอด และโจมตีพื้นที่ Half Space ซึ่งเป็นจุดอ่อนของทีมระดับล่างที่มักยืนตำแหน่งไม่ดี ฟันธงและชี้เป้า ทัศนะเรอัลเบติสบุกมาคว้าชัย สกอร์ที่คาด เรอัลเบติสชนะเรอัลมูเซียไปด้วย ผลสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 หรือ 2 ประตูต่อ 1 ทีเด็ดเสริมโอเวอร์ 2.5 เบติสเครื่องร้อน ยิงคนเดียว 2 เม็ดขึ้นไปแน่นอนครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 4 ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกจะเป็นการเจอกันระหว่างคริสตัลพาเลสเปิดบ้านรับการมาเยือนของ QPS เวลาตี 3ครึ่ง ณ สนามเซลเฮิร์สพาร์ค เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis Crystal Palace เจ้าบ้าน แม้จะ rotation แต่ค่าเหนื่อยนักเตะสำรองคนเดียวของพาเลสมากกว่านักเตะทั้งทีมของ QPS รวมกัน สถิติในบ้านถ้วยยุโรปปีนี้ ชนะ 100%ยิงได้ 5 เสีย 1 QPS ทีมเยือน ปัญหาใหญ่คือ Match Fitness ลีกฟินแลนด์ปิดฤดูกาลไปแล้วกว่า 6 สัปดาห์ นักเตะขาดเกมการแข่งขันจริง ร่างกายไม่พร้อมรับมือสปีดบอลระดับพรีเมียร์ลีกแน่นอน กระดานแท็กติก Tactical Board Palace จะใช้ High Tempo เร่งจังหวะเกมเร็วในช่วง 20 นาทีแรก เพื่อบดขยี้ทีมเยือนที่ยังจับจังหวะไม่ได้ QPS จะมาแผน Deep Bus แต่ด้วยความฟิตที่เป็นรองช่วงท้ายเกม นาที 70 บวก จะหมดแรงและโดนเจาะพรุนครับ ฟันธงและชี้เป้า ทัศนะคริสตัลพาเลสชนะสบาย สกอร์ที่คาดคริสตัลพาเลสชนะ QPS ไปด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 หรือ 3 ประตูต่อ 0 ที่เด็ดเสริม Under ต่ำพาเลสนำแล้วผ่อน ทีมเยือนไม่มีปัญญายิงคืน ยิงพอแค่ชนะ ปิดท้ายกันที่คู่ที่ 5 ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกจะเป็นการเจอกันระหว่างสตราสบูร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรดาบลิก เวลา ตี 3ตรง ณ สนามสตาเดลาเมโน เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis สตราสบูร์กเจ้าบ้าน เข้ารอบไปแล้ว 13 แต้ม แต่สถิติในบ้านถ้วยนี้คลีนชีต 3 นัดรวด เกมรับเหนียวแน่นมากเมื่อเล่นในถิ่นตัวเอง เบรดาบลิก ทีมเยือน สถิตินอกบ้านในยุโรปคือ หายนะ แพ้รวด และมีค่า XG หรือโอกาสยิงประตูเฉลี่ยเพียง 0.31 ต่อนัด คือแทบไม่ได้ง้างเท้ายิงเลยครับ กระดานแท็กติก Tactical Board สตราสบูร์กจะเล่นแบบ low risk ครองบอลเคาะไปมา ไม่เร่งเกมเพื่อเซฟแรง เบรดาบลิกต้องเปิดแลกเพื่อชนะ แต่คุณภาพการจบสกอร์ต่ำมาก เกมนี้จะเป็นบอลอึดอัดที่เจ้าบ้านอาศัยความผิดพลาดทีเดียวจบเกมครับ ฟันธงและชี้เป้า ทัศนะ สตราสบูร์กเฉือนชนะ สกอร์ที่คาด สตราสบูร์กชนะเบรดาบลิกไปด้วยผลสกอร์ 1 ประตูต่อ 0 หรือ 2 ประตูต่อ 0 ที่เด็ดเสริม อันเดอร์ ต่ำ บอลไม่เน้น ยิงน้อย กินตังชัวร์ครบถ้วนกระบวนความครับ 5 คู่เด็ดประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคม 2025 พร้อมข้อมูลแบบเจาะลึกสุดๆ ครับ มาทบทวนลายทางขุมทรัพย์ พร้อมทีเด็ดเสริมกันอีกรอบ จดได้จดนะครับ กาลาตาสราย ในบ้านดุ กินนิ่ม 5 ดาว เสริม โอเวอร์ 2.5 ไหลเป็นน้ำ เจ้าบ้านกาลาตาสรายยิ่งหยับ แอตเลติกบิลเบา ราชาบอลถ้วยเอาจริง 4 ดาว เสริม โอเวอร์ 2.5 แลกหมัดมัน แอตเลติกบิลเบายิ่งสนั่น เรอัลเบติส เก่งนอกบ้าน ผ่านฉลุย 4.5 ดาว เสริม โอเวอร์ สูง ยิงกันยับ เบติสเครื่องร้อน ยิงคนเดียว 2-3 เม็ดขึ้นไปแน่นอน คริสตัลพาเลส บอลคนละเกรด ชนะชัวร์ 5 ดาว เสริม อันเดอร์ ต่ำ พาเลสนำแล้วผ่อน ทีมเยือนไม่มีปัญญายิงคืน ยิงพอแค่ชนะ สตราสบงสำรองยังเหนือกว่า 4 ดาว เสริม อันเดอร์ ต่ำ เกมเหนื่อยๆ บอลไม่เน้น ยิงน้อยกินตังชัวร์ ข้อคิดทิ้งท้ายครับ สถิติบอกอดีต ฟอร์มบอกปัจจุบัน แต่สติคือสิ่งที่กำหนดอนาคตการลงทุนของคุณครับ ลงทุนอย่างมีสติแล้วมาร่วมฉลองชัยชนะไปด้วยกันครับ ขอบคุณที่ติดตาม Goal.AI Podcast แล้วพบกันใหม่ใน Match Day หน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับ